สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายครับมากินข้าวแลงครับพี่น้องครับ นี่กินเมียงหอยครับพี่น้องหอยแครงครับ หอยแครงหอยแครงเลือดนะครับหอยแครงจักรพรรดิหอยแครงใหญ่นะครับนี่ครับ น่ากินบ่พี่น้อง วัด นี่ครับอันนี้ครับนี่ธรรมดาครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อครับสุขุมทุกคนครับ
วัดตัว
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับแซ่บๆคนละไซส์กันเลยนะครับวัดตัวก็ คนละไซส์นะครับ <laughs> หอยแครงคนละไซส์นะครับมาพี่น้องไหมกินน้ำกันครับ
อันนี้ใหญ่
กะมีอันนี้เสริมครับมุกหน่อไม้ครับขาดบ่ได้กินซุมือพี่น้องมุกหน่อไม้ครับ มาเด้อครับเด้อกินน้ำกันเด้อครับ นี่ครับน้ำจิ้มราดเลยครับซีฟู้ดครับเขียวๆเลยครับซีฟู้ด <laughs> แซ่บๆครับ อืม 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 สุดยอดมาก อืม
แซ่บ
กินกับผัก กาดหอมครับพี่น้อง อืม จิ้มราดครับ ครับ ราดซีฟู้ดนะครับ โอ้ย อ่ะนี่แหละครับ อืม
อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย
อืม ตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้อง
แกะโชว์เลย
นี่ครับ อืม จัดไปนี่ครับ ใหญ่เบ้อเร่อ
กินแล้วอันนั้น
ตักน้ำจิ้มราดเลยนะครับ อืม ตัวใหญ่ครับ คำสุดท้ายพี่น้อง มาครับ จัดไปน้ำจิ้มราดหลายๆครับ อือหือ อืม อืม เยี่ยม สุดยอดพี่น้องอืม อืม วันนี้ครับสิจบคลิปสมีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พี่น้องทุกคนครับฝากติดตามมาเด้อพี่น้องบ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยครับหรืออยู่ต่างประเทศพี่น้อง ขอบคุณครับ